ล้อยางสายลุยมาคุยกันครับผมที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองครับต้องเรียกว่าชุดนี้เป็นคันแรกของโลกไปเลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นล้อแท้แบรนด์ไทยครับผมนะฮะของเพิ่งมาออกจากโรงงานลูกค้าก็ตรงเข้ามาหวดทันทีเลยนะครับผมจัดให้ฮะกับล้อแท้แบรนด์ไทยสไตล์แรลลี่ครับผม DAKAR ขอบ สิบหก ครับใครที่เป็นสายแรลลี่นะครับก็ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับผมเนี่ยฮะใส่มิตซูบิชิ สี่คูณสี่ ช่วงสั้นตอนเดียวรอรับชมตอนเสร็จได้เลยครับผม ฟ้าบไม่เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วรถสีขาวใส่ล้อขาวนะครับบังโคลนแดงโอ้โหแรลลี่ DAKAR สุดๆครับผมกับล้อตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ DAKAR ขอบ สิบหก นะครับกว้าง แปด นิ้วออฟเซ็ตบวก สิบ นะครับสีขาวสวยๆเลยตอนนี้จะมีเพียงสเปคเดียวก่อนนะครับออกมาใหม่ล่าสุดสีขาวขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟเซ็ตบวก สิบ นะครับ ล้อแท้แบรนด์ไทยรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับรถเจ้าตลาดทั่วไปใส่ได้รถตัวสูงเดิมๆใส่ได้แบบนี้เลยครับผมนะฮะสบายๆครับคันนี้ไม่ได้ยกอะไรทั้งสิ้นว่าถ้าเป็นรถตัวสูงเดิมๆนะครับใส่ได้เลยครับผมฝากร้านเลยครับที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองครับล้อยางสายลุยมีมากกว่าร้อยลายครับผมพร้อมแล้วเจอกันลุยๆครับ